ครับ ไส้ปลานิลนะครับ ไส้ปลานิลอันนี้ ไม่น่าจะได้หมักอันนี้ไส้สดนะครับ ไส้ปลานิลสดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตกปลากดกันคืนนี้นะครับฝนตกเป็นคืนที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่นะครับไส้ปลานิลนะครับแบบนี้นะครับ จริงๆเราใช้ไม่เยอะเราใช้แค่นี้พอนะครับแต่ว่า อ่าเขาให้มาเยอะนะครับเขียงปลานะครับเขียงปลาเขาไม่ขายนะครับเขาทิ้งอย่างเงี้ยนี่นะครับก็เลยไปขอเข้ามานะครับได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็คือแยกไอ้ เกล็ดมันออกนะครับที่เขาใส่ปนๆมานะครับอันนี้คือไส้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหมักไว้ในน้ำด้วยนะครับแล้วก็ใช้ตกด้วยนะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปที่หมายกันเลยนะครับ ยังยังเอาเอานี่ก่อน นี่นะฮะเอาตัวนี้ก่อน นี่นะฮะมาแล้วนะฮะ ได้แล้วนะครับ เหยื่อไส้ปลานิลนะครับนี่นะครับ ไส้ปลานิลนะครับดูตัวสวยๆนะครับเนี่ย ตัวกำลังได้นะครับ นะครับโอเคนะครับอันนี้ตัวที่ที่ห้าแล้วมั้งเนี่ยครับผม มาเดี๋ยวเรา จัดการต่อนะครับเดี๋ยวตกอีก เอาโอเคมาครับเอาเต็กปลดเร็ว ดึงนะครับนี่มาแล้ว นะครับ ดึงครับดึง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  มาแล้วนะครับนี่นะครับมาแล้ว โอ้ดึงมาฮะ หลุดไหม
หลุด
โอ้โหนะครับหลุดนะครับตัวนี้ เปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวลองใหม่นะครับ จัดเลยนั่นน่ะตัวที่สองนั่นน่ะกระดึก นู่นตัวที่สองนู่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะเอาเลย ยกเลยอยู่อยู่ไหม อยู่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  อยู่ปะ อยู่นะครับอยู่นะครับมาแล้วโอ้โหตัวใหญ่นะฮะ เอาเรื่องครับตัวนี้ มาแล้วนะครับโอ้โอ้ โอ้อ๋อตัวใช้ได้นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่นะฮะมาแล้วนะครับตัวต่อไปโอเคนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะปลดปลากดกันก่อนนะฮะ มาอีกแล้วนะครับนี่นะฮะ มาอีกตัวนะฮะ ช่วงนี้ก็ยิ่งดึกยิ่งเข้านะครับกดนะครับ นี่นะฮะดูนะฮะ โอเคนะฮะ ได้นะฮะ นี่นะอยู่นะครับ อันนี้ เหยื่อเหม็นนะครับ มีสองสูตรนะครับ อ่านะฮะมีสองสูตรนะฮะดู นี่นะฮะ มันหมานนะครับ <laughs> สุดยอดนะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะตกกันต่อไปนะครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วโอ้โห มาอีกแล้วนะฮะ เอาเรื่องครับฝนกำลังตกนะครับ นี่นะครับโอ้มาแล้วนะครับ ไซนี่ กำลังเลยนะครับไซนี้ กำลังได้โอ้ฝนนะครับ